สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อวันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเวลาขณะนี้ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที อ่านะครับก็ ขึ้นแปดค่ำเดือน สี่ ปีมะลงนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับสีแดงนะครับสีประจำวัน อ่าวันนี้ก็มีฝนตกลงมานะครับที่โคกหนองนานาลุงพลนะครับ อ่าเพราะว่าไม่ได้ตกมานานนะครับ อ่าตกก็ไม่ตก นานนะครับ ตก อ่า หนึ่งวิสองวินาทีจะก่อนนะครับตอนนี้ อ่านะครับก็ตกมา อ่านะครับเกือบหนึ่งนาทีแล้วครับอ่าก็ ฝนก็กลางๆนะครับกลางๆ อ่าตอนนี้ก็ เอฟ ซี นะครับมาจาก อ่าจังหวัดชัยภูมินะครับคือเคยบนไว้นะครับอ่าดูที่ YouTube บนองค์ปู่ทาง YouTube ว่าให้หาย เจ็บแข้งเจ็บขาให้เดินได้นะครับก็เดินได้เลยก็ เดินทางมาจากชัยภูมิโดยตรงเลยนะครับไม่แวะไปไหนนะครับ ตอนนี้ฝนตกก็ อยู่ที่ร้านป้าคำใสนะครับมาอุดหนุนเสื้อผ้านะครับที่ร้านป้าคำใสอยู่ตอนนี้ นะครับหลบฝนอยู่ที่ร้านอยู่นะครับขณะนี้ ยังไม่ไปไหนนะครับวันนี้ก็ชุ่มช่ำ ชุ่มเย็นนะครับต้นไม้ก็ได้รับน้ำไปเต็มๆนะครับดูบริเวณล้อมรอบนะครับอันนี้ก็องค์ปู่ นะครับองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ นี่นะครับดูฝนนะครับ อันนี้ก็น้ำฝนนะครับชโลม ใจนะครับลงมา ร้อนนะครับร้อนมาหลายวันนะครับ ฝนก็ตกลงมาคลาย ร้อนนะครับ ตอนนี้ก็ มีน้ำนะครับนี่นะครับ มีน้ำอันนี้ลานป้าคำใส ลานปู่ปาริจิตนาคราชนะครับเนี่ย นี่นะครับ ทางด้าน บ้านพัก YouTube นะครับบ้านพัก YouTube ก็เหมือนกันนะครับ วันนี้ชุ่มฉ่ำ เย็นสบายนะครับ ก็มี เอฟ ซี มาจากสองทางนะครับวันนี้ก็มาจาก จังหวัดระยองนะครับแล้วก็ จังหวัดชัยภูมินะครับ มาไหว้แวะแก้บน นะครับไหว้ปู่เพราะว่าบนไว้ว่า ถ้าหายเจ็บแข้งเจ็บขา ขาก็จะมาแก้บนทีนี้ ขับรถมาแก้บนด้วยตนเองนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านป้าคำใสนะครับร้านปู่ปาริจิตนะครับ ตกจริงๆนะครับตกจริงๆแล้วก็ลมเย็นๆลมไม่แรงนะครับตอนนี้ นี่นะครับ นะครับก็ตกลงมาแล้วนะครับวันนี้ตกจริงๆนะครับ แต่ก็ไม่นานนะครับไม่นาน ไม่นาน ตกตอนนี้ก็ สิบสามนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะครับ ฝนตก สิบสามนาฬิกานะครับ สาม ยี่สิบเก้านาทีนะครับ ฝนตกนี้ สิบสามนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับ แล้วก็ดูไปรอบๆครับดูรอบๆ ครับก็จะมีลม ลมมากับฝนนะครับแต่ลมไม่แรงนะครับชุ่มฉ่ำ ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้นะครับต่อไปนี้สดชื่นไป ทั่ว นะครับทั่วไร่ทั่วสวน ไม่ว่าจะชาวเกษตรกรนะครับที่ปลูกมันสำปะหลัง ก็ รอฝนก็ พอดีฝนมา ตกนะครับทำให้ ต้นมันนะครับ ได้รับน้ำสดชื่นนะครับไปตามๆกันนะครับ ก็จากช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากผลิตภัณฑ์นะครับของเครื่องหมาย ที พี Skin ไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee ที พี Coco ทีบัคคอนพัดเบต้าคูแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าครีมบำรุงผิวหน้า ที พี Skin เซรั่ม ครีมกันแดด สบู่ฮันนี่โชปนะครับสามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ และ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปด ในนามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับก็เพื่อ อ่านะครับช่วยลุงช่วยป้าช่วยซื้อช่วยหานะครับผลิตภัณฑ์ อ่านะครับอ่าเนื่องจากลุงป้าก็ อ่าต้องการอ่านะครับใช้จ่ายเงินเป็นจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็น ค่าทนายนะครับ ค่ารถ ค่าเรือค่าอยู่ค่ากินนะแต่ละครั้งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่าง นะครับอุทธรณ์นะครับ <coughs> นะครับอยู่ในระหว่างอุทธรณ์นะครับ ยังไม่สิ้นสุดนะครับศาล ยังไม่สิ้นสุดนะครับเราก็จะไป เดินนะครับถ้าจบที่อุทธรณ์แล้วก็ สิ้นสุดอยู่ที่อุทธรณ์นะครับถ้าสิ้นสุด ถ้าไม่จบก็คงสิ้นสุดอยู่ที่ฎีกานะครับก็ ตอนนี้ก็ต้องใช้จ่ายนะครับ มีค่าใช้จ่าย นะครับเป็นจำนวนมากนะครับก็ต้องช่วย อุดหนุนนะครับอุดหนุน นะครับผลิตภัณฑ์นะครับของ พี พี สกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นะครับ พี ที Coffee พี ที โกโก้กับซีบัคทอนพัดเบต้าคูแคน เจลอาบน้ำเจลล้างหน้าครีมบำรุงผิวหน้า ที พี สกิน เซรั่มครีมกันแดดนะครับสบู่ฮันนี่โชปนะครับ สั่งซื้อได้ที่ไหนนะครับตามหมายเลข อ่านะครับโทรศัพท์ทั้งสี่หมายเลขนะครับอ่าดัง ที่ทางช่องหมวดฟื้นเด้อได้แจ้งข้างต้นนะครับแจ้งใหม่ก็ได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่และศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปดในนามช่องหมวดฟื้นเด้อแล้วก็ ยังมีนะครับยังมีผ้าป่า นะครับผ้าป่า การ ศึกษานะครับผ้าป่า สามัคคีนะครับ โรงเรียน เครือคำพิทยานะครับเพื่อ ใช้ในการซื้ออุปกรณ์ นะครับการศึกษาให้แก่ ทางโรงเรียนนะครับซึ่งจะส่วนมากก็จะขาดแคลน เครื่อง คอมพิวเตอร์นะครับสำหรับประกอบการเรียนนะครับของ นักเรียนนะครับคือ เป็น นะครับรั้วของชาตินะครับในอนาคตข้างหน้าก็จะเป็น นะครับผู้ ดูแลนะครับบริหารประเทศก็ได้นะครับ ดูสังคม ต่อไปนะครับ ก็ นะครับตอนนี้โคกหนองนาเราก็ฝนตกหรือ นะครับลานปู่ปาริจิตเรายืนอยู่นี่ไม่ได้ซูมกล้องนะครับ ห่างจากองค์ปู่ปาริจิตนาคราชประมาณร้อยเมตรนะครับ ออยู่ตรงฝนอยู่ตรงร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แหละครับ ร้านก๋วยเตี๋ยว <coughs> ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าสวนผักนะครับ ข้างๆนะครับ ร้าน เสื้อผ้านะครับป้าคำใส คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่องหมวดฟืนเด้อด้วยนะครับนะครับตอนนี้ เราก็อยู่ท่ามกลาง ฝนตกนะครับตอนนี้ก็อยู่ นะครับตรงที่ นะครับตรงที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่นะครับร้านก๋วยเตี๋ยว นี่นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับอยู่ ด้านล่างร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้นะครับฝากกดติดตามช่องหมวดฟืนเด้อด้วยนะครับ สวัสดีครับนะครับเสียง นะครับก็ถ่าย คลิปนะครับจาก นาลุงพลป้าแตนนะครับ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชโคกหนองนานาลุงพล บ้านจำปาดงเหนือหมู่หก ห่างจากจำปาเหนือ จำปาดงเหนือหมู่หก สองกิโลสามร้อยเมตรนะครับห่างจากห้วยน้ำเที่ยง ประมาณ หนึ่งกิโลแปดร้อยเมตรนะครับห่างจาก สี่แยกกุดเรือคำ นะครับสี่กิโลสามร้อยเมตรนะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ตำบลกุดเรือคำอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับสวัสดีครับ